หมด1 นาที
ครับ Supermoto 450 นะครับ Supermoto 450นำรถไปรอที่ฝ่ายนามิตเลยครับ Supermoto 450 ครับ Supermoto 450 นำรถไปรอที่ฝ่ายนามิตนะครับ
Best time อยู่ที่1 นาที.00005 ครับ เร็วขึ้นมาอีกเสี้ยววินาทีเดียวนี่ครับที่ขึ้นมาครับ
นี่ครับมาตามมาแล้วครับ หมายเลขอะไรครับล็อกโซ่หรือเปล่าฮะ
งง
งง
อันนี้เกียร์หลุดครับ
PI อยู่อันดับไหน
อยู่ตรงหน้าอะ